นี่อยู่กลางทุ่งนา
มาดูอัน มาดูสวน <laughs> มาดูสวนมาดูที่ว่าเขาเขาจกรากยูคาออก
มาดูนาดูนา
เราก็ต้องต้องมาดูเท่าแก่เนาะ
อืมอืม
ก็ก็เลยต้องมาดูมาตรวจงานหน่อย
อันนี้เป็นเขามอบหมายให้เป็นผู้ควบคุมดูแลเฉยไม่ใช่เจ้าของที่ เออ
นั่นละก็ดีใจนะหนูแม่พ่อกับแม่ดีใจมากๆเลยปลื้มมาก
ใช้ใช้คำพูด
เนี่ยไม่เคยมีสวนไม่เคยมีไร่อะไรกับเขาเนี่ยนุกนุกทำให้พ่อแม่มีแบบความฝันแบบแบบเออที่ที่ตัวเองเคยฝันไว้ว่าเอออยากมีอยากได้ อยากมีเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนุกสามารถทำให้พ่อให้แม่ได้แล้ว
ทำ
ดีใจนะครับดีใจมากขอบใจมาก
เพื่อเพื่อตัวเองนั่นแหละ ทำเพื่อตัวเองนะครับได้ นะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ
อืม
พ่อแม่ก็ภูมิใจ มากๆภูมิใจหลายนะครับที่ลูก สามารถพิสูจน์ตัวของได้ นะครับมาถึงมือนี้ก็ สร้างความภาคภูมิใจให้ หลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
บ่มาบ่เฉพาะพ่อแม่นะครับ
คนอื่นคนอื่นเขาก็ยกย่องยอนุกเหมือนกัน
สร้าง คนอื่นๆคนรอบข้าง นะครับแล้วก็โดยเฉพาะญาติพี่น้องโดยตรงเฮาบ่ว่าจะเป็นปู่ย่าอาอาวสุคนป้าน้า นะครับทุกๆคนนะครับ ชื่นชม
<laughs> นะครับนะครับเป็นการเป็นงานแท้เทาพูดกับลูกเลยนี่
อืม ชื่นชมมากๆเลย แล้วก็ พอเห็นแล้วแต่ละมือนะครับ ก็
นุกนุกคงจะเหนื่อยนะลูกเมื่อวานนี่แม่ดูเหนื่อย
ที่ลูกไปเฮ็ดงาน เมื่อวานโอ้ยพอ เห็นแล้วรู้สึกว่าน่าจะเพลียมากๆเลยเพลียหลายก็มีเวลาแม่จะน้อยนิดเด้อลูกก็
อืม พักผ่อนเยอะๆเลย
ก็พักผ่อนก็พักผ่อน
มีเวลาก็ให้พักผ่อน
อืม
หาโอกาสพักผ่อนเลย
ก็พักผ่อนหาโอกาสพักผ่อนนำแน่ เออมีเวลาแม่จะเป็นเพียง หานาทีสิบนาที ก็พักผ่อนเพื่อสภาพร่างกายของมันบ่เป็นเครื่องจักรเครื่องกลที่ได้ ยืนหยัดอยู่ได้ตลอด
โอ้ยกลับไปกลับมาอยู่
เออ ดังนั้นงานคอนเสิร์ตงาน แต่ละงานแต่ละมือก็เน้นให้เต็มที่ ให้ เอฟ ซี ให้แฟนคลับของเจ้าของมีความสุขตัวเจ้าของมีความสุขกับสิ่งที่เจ้าของมัก ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ อ่าบ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ชื่อเสียง อ่าหลายกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูก พ่อแม่เป็นกำลังใจให้เสมอ มีหยังฝากลูก
ก็ฝากให้ลูกรักษาสุขภาพ
อืมรักษาสุขภาพสิ่งสำคัญ
นะลูก
สิ่งสำคัญ
เออรักษาสุขภาพดูแลร่างกายตัวเอง
คือสุขภาพร่างกาย
ก็อย่างที่พ่อบอกเนี่ยมีเวลานิดๆหน่อยๆอืม
สม แต่สิ่งสำคัญที่สุด
เป็นตัวของตัวเอง
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะลูกพ่อกับแม่